สมสง่าหน่วย สิบสอง ทางไปหาดินนี่แม่นทางเบตงเนาะ ไปแต่คำสวาทพี่ละเนาะ มีทางแยกเข้าไปหาศูนย์บำบัดคนติดยาเสพติด สุดกำแพง หรือว่าสุดทางเบตงเนาะ แล้วจะมีทางซอยเข้าไปประมาณ สามร้อย เมตร สามร้อย เมตรฮอดดินเนาะ ทางกว้างอยู่ รถหลีกกันได้อยู่เนาะ แต่ว่าดินมีเนื้อที่อยู่หนึ่งไร่น้อยหนึ่งเนาะ ว่า พันหกร้อยกับแปดตาเมตร มีเฮือนน้อยหลังหนึ่งอยู่หันเนาะ ถือว่าสามห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขก แล้วก็หนึ่งเฮือนครัว แต่ว่ายังบ่ทันแล้วเทื่อเฮือนหัน แต่ว่าสามารถอยู่ได้เนาะ เพราะว่าแล่นไฟมีอย่างเรียบร้อยหมดละ มีระบบน้ำบาดาลครบสุด แต่ว่าเขตนี้สามารถเอาน้ำประปาเข้าได้ ใบตาดินขอบทองหมดแล้วเนาะ ถือว่าอันน่ะโอนซื้อได้เลย บ่มีปัญหาเนาะ ซื้อกับเจ้าของเอง เราจะขายอยู่ในราคาเม็ดกะเล่หนึ่งแม่น พันแปดร้อย บาท ถ้าผู้ใดสนใจเนาะ สามารถติดต่อพัวพันได้ตลอดเลยเนาะ สามารถไปเบิ่งดินก็ได้เนาะ เดี๋ยวนี้เรากำลังปัวแปลงตัดหญ้าเนาะ ตัดหญ้าให้อนามัย หญ้าอนามัยให้มันสวยงามเนาะ ถือว่าทางเข้าออกได้หลายทางเนาะ สิไปทางรถไฟพุ่นก็ได้เนาะ ไปบ้านเสียงดา ไปแถวโรงเรียนมหาวิทยาลัยซูโจวเนาะ ไปทางพุ่นก็ได้ ออกมาทางเบตงทางเสียงดาเลยก็ได้ ไปเข้าได้หลายทาง สะดวกสบายอยู่ เหมาะสมหลายเฉพาะคนมักอันน่ะอยู่อาศัยเนาะ แต่ว่าดินก็เป็นดินงามอยู่